<laughs> ทำไมโสดนานใช่ไหมความจริงก็ตอบยากนะ จริงก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากมีแฟนเราก็อยากมีนะครับ มันก็จะมีในบางช่วงชีวิตที่เราก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขในการอยู่คนเดียวเหมือนกัน อย่างความจริงแล้วช่วงสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเออการอยู่คนเดียวมันมีข้อดีของมันหลายอย่างนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ก็ happy ในการอยู่คนเดียว เช่นแบบไปไหนมาไหนคนเดียว โดยที่แบบมันมันมันง่ายในการตัดสินใจอะว่าเราจะไปไหนก็ไปได้เลย จะทำอะไรก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถามว่ามันอยากมีแฟนไหมอยากมีคู่ไหมมันก็อยากมี แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รีบมากช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มที่จะต้องมาคิดมากขึ้นแล้ว ด้วยอายุของเราที่มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ หลักง่ายๆก็คือใจเขาใจเราครับทำอะไรก็คิดว่าไม่ใช่แค่คิดแค่ตัวเราอย่างใจเราอย่างเดียว ต้องคิดถึงใจเขาด้วยว่าคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเขาอยากได้อะไร เขาชอบอะไร คือต้องมันต้องมันต้อง win-win ทั้งคู่ ความจริงแล้วผมชอบอยู่ในบรรยากาศที่ทุกๆคนมีความสุขนะ แล้วผมก็เชื่อว่าไม่มีใครชอบอยู่ในบรรยากาศที่มีแต่ความเครียดหรือว่ามีความตึง เพราะฉะนั้นผมก็ชอบที่จะเอาตัวไปอยู่ในในบรรยากาศที่แบบมันมีความสุข แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าผมทำได้ผมก็จะพยายามทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันมีความสุขด้วย เราจะได้แบบมีแต่มวล เพราะว่าผมว่าทุกๆที่อ่ะพอมันเกิดมวลความสุขขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ไม่ใช่ที่ทำงานหรือที่ทำงานก็ตามมันจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีอ่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นที่ทำงานเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นการทำงานที่เต็มไปด้วยความสุข เป็นการทำงานที่เต็มไปด้วยแบบแน่นอนการทำงานมันต้องมีอุปสรรค มันต้องมีความตึงเครียดเข้ามาบ้าง แต่ถ้าเกิดโดยมวลรวมมันมันมันเต็มไปด้วยความสุข มันก็จะเกิดความสามัคคีในการทำงาน และทำให้ทุกอย่างออกมาดี ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เอางี้มันมันเริ่มต้นจากที่ว่าชอบดูรายการวาไรตี้ของเกาหลีมากๆ เพราะว่าคือหนึ่งคือคอนเทนต์เขาสนุก เกมเขาแบบว่ามีเกมเขามีความ create สูงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวตัวของพิธีกรแล้วก็ตัวของแขกรับเชิญที่มาเล่นน่ะคือมีความจริงจังในการเล่นเกมมาก เขาแบบเล่นแบบเอาเป็นเอาตายมากอะไรเงี้ยแบบไม่รักษา look ไม่ keep look อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสนุกมากเริ่มติดจากรายการก่อน หลังจากนั้นมามันก็มีเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆเนาะมันก็มีแอปพลิเคชันนู่นนี่หรือว่าอะไรให้เราไปดูอะไรเงี้ยก็จากรายการเกาหลีที่เราเริ่มรู้จักคนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็มารู้จักวงเกาหลี แล้วก็มาเป็นซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็เลยแบบครอบคลุมทุกอย่าง ก็คือแบบชื่นชอบชื่นชอบศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เริ่มลึกเริ่มลึกก็ก็ก็สนุกดีแล้วก็ด้วยความที่ชอบตัวความธรรมชาติของของของคนเกาหลีเขาน่ารักด้วยครับรวมถึงภาษาเขาด้วยนะเวลาเวลาเขาพูดเขาจะมีแบบการเล่นเสียงขึ้นลง หรือว่าตัวคำภาษาของเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ตอนน้องลิซ่าเนี่ยได้มีโอกาสเจอตอนที่เขามาคอนเสิร์ตที่เมืองไทยใช่ไหมครับเพราะเขาน่ารักมากเลยคือแบบว่าเราก็ชื่นชื่นชอบในตัววง Blackpink อยู่แล้วแล้วก็ชื่นชื่นชมในตัวน้องลิซ่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนไทยด้วยเนาะที่แบบว่าคือฝ่าฟันอุปสรรคมากมายแล้วก็ไปแบบว่าประสบความสำเร็จที่เกาหลีอะไรเงี้ยชื่นชอบในความเก่งเขาแต่พอได้เจอตัวจริงเขาก็โอ้โหเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยแบบถ่อมตนมากๆเลยแบบไม่ว่ามีใครชมเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าหรอคะแบบโอ้โหแบบไม่ขนาดนั้นหรอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขามีความถ่อมตนในแบบของคนไทยมากๆเลยเขาแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยเป็นคน nice มากๆแล้วก็อย่างอย่างยูริเนี่ยยูริเนี่ยเป็นคนที่เราชอบมานานแล้วตั้งแต่ตอนที่เราดูรายการเกาหลีแหละเพราะว่าเราดูรายการเกาหลีทำให้เรามาชอบ Girl Generation นะครับแล้วก็แล้วก็เลยตามเป็นติ่งแบบฟังเพลงเขาไปดูคอนเสิร์ตเขาอะไรเงี้ยแล้วคนที่เราชอบในวงก็คือยูริจนเรามีโอกาสตอนที่เขามาเมืองไทยอ่ะเราได้มีโอกาสไปทำพิธีกรสัมภาษณ์ยูริวันนั้นคือทำงานฟรีเลยผมบอกไปผมไปทำงานให้ฟรีอะไรเงี้ย <laughs> ไม่คิดเงินนะครับเขาน่ารักมากเลยครับสิ่งที่รู้สึกประทับใจทั้งยูริและก็ลิซ่าคือเขาแบบไม่มีความถือตัวเลยเขาแบบว่าค่อนข้าง nice มากเวลาสัมภาษณ์เวลาพูดคุยหรือแม้แม้แต่หลังกล้องก็ตามอะครับคือที่ไม่ได้อยู่หน้ากล้องเขาก็ nice มากในการพูดคุยหรืออะไรน่ารักมากเลย ถ้าถ้าหมดโควิดใช่ไหมก็อยากดูสองวงนี้แหละครับทั้ง Blackpink แล้วก็ Girl Generation ครับแต่ว่า Girl Generation ตอนนี้เหมือนบางคนก็แยกไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากดูแบบครบจำนวนเท่าเดิมจำนวนคนเท่าเดิม <laughs> เต็มวงเต็มวง เหรอได้เลยเหรอก็เป็นยูริแล้วกันครับเพราะว่าเป็นเป็นคนที่เราแบบชื่นชอบมานานมากเลยครับชื่นชอบในผลงานแล้วก็ตัวตนของเขาอ๋อ <laughs> เป็นแนวไหนก็ได้ครับแค่ให้ได้ทำงานด้วยกันก็ happy แล้วครับ ความจริงแล้วก็แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบเออดูรายการเกาหลีเยอะๆชอบธรรมชาติของคนเกาหลีมากๆอะไรเงี้ยมีช่วงหนึ่งแบบแวบคิดเหมือนกันนะเคยคิดเหมือนกันแวบหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเออแบบธรรมชาติของเกาหลีเขาน่ารักเนาะภาษาเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดเหมือนกัน หน้าร้อนนี้ใช่ไหมฮะความจริงแล้วเราก็ไม่มีโปรเจกต์พิเศษอะไรมากนะครับด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยมันก็อาจจะแบบบีบให้เราไม่ได้ทำอะไรมากไม่ได้อะไรเงี้ยก็แต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่ามันจะมีอะไรทำบ้างยังยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะช่วงนี้ความจริงก็ความจริงแล้วช่วงช่วงนี้เอาจริงๆเลยแล้วยิ่งเป็นช่วงสงกรานต์ด้วยจะเป็นช่วงแบบคล้ายๆหยุดเทศกาลนิดนึงก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของการทำร้านอาหารในตอนนี้เพราะว่ากำลังเน้นเรื่องโปรโมทของร้านเจ๊แดงสามย่านอยู่นี่แหละครับ ให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับที่สำหรับช่วงนี้เนาะที่เป็นช่วงของโควิดนะครับขอให้ทุกคนอดทนนิดนึงนะครับก็ผมว่ามันเป็นช่วงที่เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะครับอยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันเองด้วยนะครับแล้วก็มันกำลังจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกคนอดทนนิดนึงทุกอย่างต้องกลับมาฟื้นฟูร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแน่นอนครับ ร้านผมก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้มี สี่ ร้านนะครับ ซูชิชิน โกเบสเต็กเฮาส์นะครับ โรงสีสตูดิโอ แล้วก็มีร้านใหม่ล่าสุดครับส้มตำเจ๊แดงนะครับผม ตอนนี้เปิดสาขาแรกที่สยามสแควร์เรียบร้อยนะฮะ สาขาต่อไปก็รอติดตามชมกันได้ว่าที่ไหนนะครับ แล้วก็ฝากละครนะครับสำหรับบาปอยุติธรรมนะครับ ทุกจันทร์อังคารช่องสามนะครับผมเรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่ผมพูดแบบไม่ได้พูดเพราะว่าการโปรโมทหรืออะไรก็ตาม แต่พูดจริงๆว่าเป็นละครที่หนักที่สุดในชีวิตของผมจริงๆนะครับทั้งเรื่องของบทตัวละครแล้วก็ character ของผมนะฮะใครที่ชอบละครแนวตามหาความจริง สอบสวน สืบสวนนะครับเข้มข้นเข้มข้น ดูจบ อี พี นี้ต้องอยากดู อี พี ต่อไปทันที มาดูที่เรื่องนี้ครับ บาปอยุติธรรมครับ คุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม